ซุ้มสิรินธรวารีเป็นพระนามของกรมสมเด็จพระเทพ
ครับ
เป็นพระราชทานชื่อต้นไม้ ที่พบที่จังหวัดบึงกาฬ
ครับ
ครับเป็นต้นไม้ชนิดใหม่ของโลกกรมสมเด็จพระเทพก็เลยพระราชทานนามพระนามเดิมของพระองค์ท่าน
อ่า
สิรินธรวลีครับผม ถือว่าเป็นไม้ที่ มีความสำคัญกับจังหวัดบึงกาฬ
ครับ
ที่เรามาถึงตรงนี้จะเป็น หางวาฬตัวพ่อแล้ว
ฮะ
ฮะ
เราเหยียบหางวาฬตัวพ่อแล้วครับตอนนี้
อ๋อ
ก้อนแรกที่เราเดินเข้าไปจะเป็นวาฬพ่อ
ครับ
มันจะมีพ่อแม่ลูกตอนนี้เรายืนอยู่ตัวพ่อ ส่วนแม่จะเป็นตัวใหญ่ตัวตรงกลาง ให้แม่เป็นใหญ่ในบ้าน
อ่า
โดยปกติไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคน แม่ก็จะเป็นใหญ่ในบ้าน
จริงไหม จริงไหมที่แม่เป็นใหญ่ในบ้าน
จริงสิครับ ผมใหญ่นอกบ้าน
นี่
นี่
กลัวครับกลัว
อันนี้เราเดินขึ้นสู่หลังวาฬแล้วครับหลังวาฬตัวพ่อ
กลัวครับ กลัว
ให้เดินใน ขอบสีเหลืองครับแล้วก็เดินตรงกลางดีที่สุดเพราะว่า
เส้นปะ
ตรงกลางจะไม่ค่อยลื่น
นี่ตัวแม่
ตัวแม่ครับผม ส่วนลูกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ
ลูกถัดออกไป
เห็นหลังโผล่หน่อยๆนะ
ใช่ลูกเขาจะตัวเล็กหน่อย ยังไม่เปิดให้ขึ้น ครับว่ารอให้โตก่อนครับ
โอ้โห
ตอนนี้
จะโตได้เลยเหรอ
รู้สึกว่า อายุอาจจะยังไม่เยอะ
วันนี้ถ้าคนกลัวความสูงมาไม่ไหวแล้วเนี่ย
ถ้าคนกลัวความสูงข้อดีอย่างหนึ่งที่นี่นะครับ
เพราะว่ามัน
คนกลัวความสูงเขาจะไม่มาเลยเขาจะรู้เอง เข้ามาปุ๊บเดินต่อไม่ได้เหมือนอาการคนกลัวผีแล้ววิ่งไม่ออกอ่ะคือมันจะมีอารมณ์ที่แตกต่างจากเราไปเที่ยวหน้าผาอย่างหนึ่งก็คือตรงนี้มันยื่นออกมาซ้ายขวาก็เป็นหน้าผา มีแค่ตรงที่ยืนอยู่ที่ไม่ใช่หน้าผาตรงนั้นจะเป็นจุดไฮไลท์ของการถ่ายรูปเลยครับ
จริงป่ะตรงเนี้ยนะ
ใช่ครับคือนักท่องเที่ยว
เดินลง
เฮ้ย
ที่
หัวหน้าระวังผมเสียวแทน
เนี่ยตรงนี้เหรอ
ใช่ครับเนี่ยจุดนี้ ไม่
เสียวๆอยู่นะ
เสียวท้องอ่ะ
โจไม่ไหวอะ
เสียวๆ
ถ้าไม่กลัวความสูงก็คือตรงนี้นี่ จะเป็นจุดที่ไฮไลท์เลยอะครับ โดยเฉพาะหัววาฬตัวพ่อ
เอาในมุมกูที่กูรู้สึกว่ากูเป็นคนไม่ได้กลัวความสูงอ่ะ กูยังเสียวเลยอ่ะมันยังหวิววิวท้องยังรู้สึกว่ามีโอกาสตายได้อ่ะ คือมีโอกาสที่ทุกคนมันจะมีโอกาสที่ฟึด จบ มันแค่นั้นเลยอ่ะมันง่ายมากเลยอ่ะ แต่สวยมากจริงว่ะเรารู้สึกว่าเป็น unseen อันหนึ่งที่ต้องมา
หินสามวาฬมันเป็นหินก้อนใหญ่แล้วก็มนกลม ถ้ามองจากทางภาพนี่แบบว่าเดินแล้วก็อาจจะลื่นตกลงไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ สวยแล้วก็มองไปมันเป็นที่ราบลุ่มอ่ะก็เลยบอกว่าอีสานเป็น ที่ราบลุ่มที่สูงใช่ไหมมันก็ราบลุ่มจริงๆ แล้วก็มันก็กว้างใหญ่ไพศาลเห็นถึงแม่น้ำโขงเห็นถึง ประเทศลาวเลยแล้วก็แต่ว่าใครที่มากับน้องๆหรือว่าลูกหลานก็ต้อง ระวังเขาจะมีเส้นประให้อยู่ครับคืออย่าไปเกินตรงนั้นเลยอ่ะอาจจะต้อง เจ้าหน้าที่เขาก็เตือนแล้วด้วยว่าถ้าเกิดว่ามากันก็ต้องดูแลช่วยเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยเพราะว่าตัวผมเองเป็นผู้ใหญ่ผมยังมองรู้สึกว่าถ้าเราแบบเผลอหรือว่าถ้าเราติดเล่นน่ะมันก็อาจจะ เกิดอุบัติเหตุแล้วอันนี้มันกู้ยากเพราะมันสูงมากอ่ะสูงเป็นแบบ ตึก10 ชั้นน่ะอย่างนั้นนะครับอันตรายแต่ว่าในความอันตรายก็มีความสวยงามถ้าเกิดว่ามาได้ก็แนะนำจริงๆหินสามวาฬ
ชิวนะ
ขาอ่อนเลยว่ะพี่น้ำ ขาอ่อนจริงว่ะ
เฮ้ย
ขาอ่อน
โอ้ย
รู้สึกไหม
มันเสียวท้องว่ะ
เสียวท้องเหรอ
ไม่รู้ทุกคนจะเคยฝันหรือเปล่านะฝันที่ตกจากที่สูงอ่ะ แล้วไปยืนตรงนั้นพอยืนริมอ่ะมันเหมือนแบบ กำลังจะตกจากที่สูงอ่ะมันเป็น feel แบบเสียวเสียวท้องเสียวท้องมวลมวลท้องอ่ะใครที่ชีวิตไม่ค่อยเจอเรื่องตื่นเต้นไม่ค่อยเจออะไรเสียวๆนะ เหมือนว่าชีวิตไม่ค่อยเสียวนานไปยืนแถวๆนั้นได้เสียวแน่ได้เสียวแน่
อย่าลืมติดตาม EP อื่นๆของ TAG เพื่อนเที่ยวได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ